คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus
สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีครับเชิญเลยฮะเชิญเลยครับสวัสดีครับผม เอาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้ถือว่าเป็นโปรแกรมพิเศษก็แล้วกันสำหรับใน The Ghost Radio ของเราก่อนหน้านี้หลายท่านน่าจำกันได้ว่ามีเบาหวิววันนั้นมีคิวโทรมาเล่าเรื่องปรากฏว่าโทรมาจากออฟฟิศด้านล่างก็เลยเฮ้ยขึ้นมาด้านบนดีกว่าวันนี้คุณริ้นจะ อยู่ในสายที่9แต่เฮ้ยในเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเชิญขึ้นมาดีกว่าเดี๋ยวนั่งประจำตรงนั้นได้เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวกล้องตัดสลับให้
กล้องตัดสลับเอา
นะฮะคุณริ้นคนหาธรรม นะฮะแต่วันนี้ ไม่ได้เอาของอะไรที่เกี่ยวข้องการหาธรรมมาใช่ไหม
ไม่ได้พกมาแล้ว <laughs> กราบสวัสดีพี่แจ็คครับแล้วก็สวัสดีชาว
<laughs> สวัสดีคุณริ้น
The Ghoster ทุกคนด้วยนะครับ
อยากจะบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติมาก
เป็นเกียรติเช่นกัน
คุณลิ้นเป็นแขกคนที่สองในห้องจัดรายการนี้
โอ้โห
ที่ได้มาคุยกันแบบสดๆที่ไม่นับรวมทีมงานนะ
ครับ
นี่คือคนที่สอง
โอ้ยินดีมากเลยครับนี่ตื่นเต้นมากเลย
นะฮะ แล้วก็วันนั้นที่เราคุยกันในสถานีผีดุ
ครับ
ผมเห็นลีลาของคุณลิ้นเวลาเล่าแล้วอะโคตรมันเลย
<laughs>
นะวันนี้อยากจะเห็นแบบวันนั้นอีกครั้งบังเอิญมาที่ร้านกาแฟ
ครับผม
นะครับก็เลยเฮ้ยจัดขึ้นมาไม่ต้องรอถึงสาย9ถ้าสมมุติว่าให้คุณลิ้นนั่งรอ ถึงสาย9ที่ร้านกาแฟ ก็เดี๋ยวคงจะช่วยน้องๆเปิดร้านพรุ่งนี้ต่อ
ได้ครับ
<laughs> นะครับ
<laughs> ครับ
อ้าววันนี้คุณริ้นปกติเดี๋ยวนะที่ข้อมูลที่ผมได้มาคือมาพร้อมกับเรื่องของเพื่อนเก่าที่ข้างเตียง
ครับ
อันนี้เป็นประสบการณ์อะไรของใครยังไงอ่ะ
เป็นประสบการณ์ของเพื่อนที่รู้จักกันใน Discord นะเป็นโปรแกรมที่สำหรับเอาไว้คุยเล่นเกมอะไรกันอย่างเงี้ยครับคนเล่าก็ชื่อคุณจริง
คุณจริง
ครับผม
นะฮะอันนี้คุณริ้นจะมาเล่าให้ฟังนะ
ใช่ครับ
รบกวนก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องอื่น
ครับ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ก่อนเลยเป็นยังไงเรื่องนี้เพื่อนเก่าที่ข้างเตียง
ได้ เพื่อนเก่าที่ข้างเตียงเป็นประสบการณ์ตลอดระยะเวลายาวนานของคุณจริง
อืม
เล่าตั้งแต่ว่าสมัยเด็กๆอะครับเขาเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมตามคุณพ่อคุณแม่ไปตามวัดต่างๆอะไรเงี้ยวัดปงวัดป่าอะไรก็ไป
อืม
นั่งสมาธิกรรมฐานอะไรตั้งแต่เด็กๆ
อืม
เป็นเด็กที่ชอบเข้าวัดทำบุญ
ครับ
นะครับและทีเนี้ยเหตุการณ์มันก็สืบเนื่องมาจากตรงนั้นว่าพอทำตั้งแต่เด็กๆพี่แจ็ค จิตใจมันถูกขัดเกลามันใสมันสว่างมันก็เลยสื่อก็เลยสัมผัสได้ถึงอะไรที่ตามนุษย์เนี่ยมองไม่เห็น
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยเหตุการณ์มันก็มาหนักตอนที่ช่วงเขาอยู่ม.2 ม .3 แล้วก็เริ่มมีปรากฏการณ์แปลกๆเกิดขึ้นในบ้านของเขา
อืม อืม
คุณจริงเล่าว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงปิดเทอม
ครับ
ปิดเทอมปั๊บเด็กก็เหมือน ปล่อยปลดปล่อยเต็มที่ไม่ต้องรีบนอนไม่ต้องตื่นเช้าเขาก็จะเลยได้อยู่เล่นเกมตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเนี่ยไปจนถึงตีสองตีสามทุกวัน
อืม ครับ
ก็คือจะเป็นคนที่อยู่คนเดียวกลางคืนเป็นคนสุดท้ายทุกครั้งพ่อแม่ขึ้นนอนหมดละ
อืม
มันมีอยู่คืนหนึ่งฮะที่ นั่งอยู่คนเดียวแต่มีความรู้สึกว่า มันเหมือนมีใครคนอยู่ ใกล้ๆ
อืม
หรือไม่ก็อยู่ข้างหลังไกลๆออกไป
เอ้ยถ้ามันมีลักษณะแบบเนี้ยสมมุติเรานั่งอยู่แล้วมันมีคนยืนอยู่อะ
อืม
มันจะมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ
ใช่แบบเหมือนอยู่ไกลๆแล้วก็
เออ เออ เออมันจะมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเหมือนมีคนมองอ่ะ
ใช่ใช่
เราไม่เห็นแต่เราจะมีความรู้สึกว่ามันมีคนมองเราอยู่
อ่า
เออ
ก็จะมีความรู้สึกแบบเนี้ยสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคืน
อืม
แล้วยิ่งทีก็ยิ่งรู้สึกถึงความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันส่งผ่านสายตาที่มองไม่เห็นนั้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกกดดัน
อืม อืม
ความรู้สึกคาดหวังความรู้สึกเหมือนอยากจะบอกอะไรสักอย่างแต่พูดไม่ได้
อืม
เป็นความรู้สึกที่ทำให้คุณจริงนานไปก็อึดอัดหนึ่งละ
อืม
เป็นหนักเข้าก็เริ่มแบบ กลัว
อืม
นะฮะเริ่มหายใจติดขัดเริ่มไม่โอเค แล้วก็สิ่งเนี้ย มันก็รุกคืบ อิทธิฤทธิ์ของมันต่อไปด้วยการเริ่มมาปรากฏตัวให้เห็นในเงาสะท้อนตามวัตถุต่างๆที่มันสะท้อนแสงได้
พวกกระจก
ตู้เย็น
เออ
ที่มันแบบเป็นดำด้านอะ
จอทีวี
จอทีวีหรือว่าอะไรที่มันปิดดับไปแล้ว
เออ
อยากไปเปิดตู้เย็นอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าฟุบฟับอยู่ข้างหลัง
เออ
เหมือนมีอะไรขยับขยับเป็นแบบ แท่งๆอยู่ข้างหลังฟุบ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 พอหันไปก็ไม่มี
เออ เออ
ไอ้ความรู้สึกที่แบบจ้องจากหลังโต๊ะคอมมานะฮะหันไปปุ๊บก็ไม่มี
อืม
มีอยู่ชัดเจนครั้งหนึ่งอะที่หนักจนต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่เลยก็คือมันเป็นจังหวะที่โดนจ้องหนักๆเข้าแล้ววันนั้นอ่ะอึดอัดหายใจไม่ออกเลยถึงขั้นหายใจไม่ออก
อืม อืม
ก็เลยโอ้ไม่นอนละไม่อยู่ละจะไปนอนละจะเข้านอนปิดคอมปุ๊บชัตดาวน์ปั๊บนะฮะ
อืม
จอดำใช่ไหมฮะ
เออเออ
พอดำเสร็จปุ๊บสะท้อน
เออ
มายืนอยู่ประชิดอย่างนี้เลย
เฮ้ยมันต้องเห็นเงาเราแล้วมีคนหนึ่งอยู่ข้างหลัง
เงาเรา อีกคนหนึ่งทรึมอยู่ตรงนั้น
อ่า
แล้วก็ เขาก็ตกใจแล้วก็วิ่งขึ้นไปหาคุณแม่แล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
แม่ก็ ด้วยความที่คุณแม่เป็นคนปฏิบัติธรรมก็จะไม่ซักไซ้จะไม่บอกว่าคิดไปเองมันนะนุ่นนี่
อืม
แม่พูดมาคำเดียวว่าเดี๋ยวปรึกษาพระอาจารย์ให้
อืมอืมอืม
แต่ช่วงเนี้ยพระอาจารย์เนี่ยออกธุดงค์
ครับ
ไม่สามารถที่ติดต่อได้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม อืม
ก็ปล่อยให้เหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นเป็นประจำทุกคืนทุกคืนและยิ่งนานก็ยิ่งรู้สึกหนักหน่วงขึ้นจนกระทั่งเปิดเทอม
อืม อืม ครับ
เปิดเทอมเนี่ย จากปกติเดิมทีโรงเรียนแห่งนี้คุณจริงใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
แต่พอเจอเหตุการณ์เนี้ยที่บ้านเหมือนมันไปกดสวิตช์อะไรบางอย่างแปะขึ้นมา
อ่าเออเออ
ก็เริ่มเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น และโรงเรียนก็ดูเหมือนว่าจะมีประวัติเรื่องเล่าเยอะเพราะว่าเป็นโรงเรียนเก่า100 กว่าปีแล้วอะไรเนี่ย
อืม
เขาก็เริ่มเห็นว่า ตกเย็นก็มักจะมีเงาคนอยู่ตามอาคารเรียน
อืม
ทั้งที่พาโลงอ่ะปิดหน้าถังปิดประตูม้วนหมดแล้ว
ครับ
ไม่ควรจะมีขึ้นใครขึ้นไปวับวับแวบแวบอยู่ตรงนั้น
อ่า
หรือว่าห้องที่มันไม่มีคนเรียนก็เห็นว่าเหมือนมีเด็กนั่งอยู่วุบวุบวับวับแต่พอไปแบบจ้องมองแบบชะโงกหัวเข้าไปดูจริงๆเนี่ยก็ไม่เห็น
อืม
เริ่มไปเห็นต่างที่ต่างทางมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้ว มันมีอยู่ครั้งหนึ่งซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นเหมือนคอร์สพิเศษ ที่จะต้องไปเรียนหลังเลิกเรียนวิชาหลักแล้วเป็นการเรียนเสริมติวก่อนสอบ
อืม อืม
ใครอยากเรียนก็มาเรียนกับอาจารย์นะเดี๋ยวเปิด 5 โมงเย็นถึง 6 โมง ก็ไปนั่งเรียนนะครับปรากฏว่าช่วงเย็นภารโรงเขาก็จะมาเช็คห้องต่างๆมาปิดประตูแล้วเขาก็จะปีนข้ามหน้าต่างไปที่ไอตัว pattern ตรงนั้นนะฮะแพลตฟอร์มตรงนั้นที่มันเป็นปูนยื่นออกไปเขาก็จะไปกวาดขยะที่เด็กทิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นอยู่นะเห็นหางตาคุณจริงบอกเห็นหางตาอยู่นะว่าเป็นภารโรงตอนแรกแล้วเหมือนภารโรงก็ fade ออกไปละ
อืม
ปรากฏว่าเห็นมีอีกหนึ่ง หางตาอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ยืนอยู่
อืม
พอกำลังจะหันไปฟุบโดดลงไป
อุ้ย
ต่อหน้าต่อตาเลย
ครับ
แล้วหันไปอย่างเงี้ยก็มีเพื่อนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย หันมาแล้วก็สบตาแล้วก็
เหมือนเห็น คือมองตากันก็รู้ว่าโทษนะเห็นเหมือนกูป่ะ
เออ
เออ
ใช่ใช่ป่ะ
เออเออ
แล้วเพื่อนคนเนี้ย ตั้งแต่นั้นมาก็เป็นคนเขาเป็นคนมีเซนส์เหมือนกัน
ครับ
เป็นเครื่อง approve ผีว่า
อืม
ใช่แล้ว
เป็นตัวสแกนอย่างนี้เหรอ
เป็นตัวสแกนเลยว่าคุณจริงอ่ะไม่ได้คิดไปเองทุกครั้งที่เห็นอะไรพวกเนี้ยบางครั้งแบบเห็นพร้อมกันเงี้ยเพื่อนคนนี้ก็จะมองไปทางอื่นแล้วก็จับมือคุณจริงไว้แล้วเขย่าเป็นการ
เออ
confirm ว่า แม่นแล้ว
เห็นเหมือนกัน
แม่นแล้วสู
เออ
นะฮะก็จะได้เพื่อนคนนี้คอยช่วยอยู่เรื่อยๆทีนี้คุณจริงก็เลยสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ว่าไม่ต้องกลัวอยู่ลำพัง
อืม ครับ
นะครับ แต่ทีเนี้ยพอเห็นหนักเข้าหนักเข้าก็เลยรู้สึกว่ากลับอยู่ที่โรงเรียนก็เจอ
อืม
กลับไปที่บ้านก็เจอตนเดิมอีก
อืม
ตนที่ยืนอยู่ไกลๆแล้วก็จ้องมาด้วยความรู้สึกกดดันต่างๆนานาอย่างเงี้ย
อืม
จนกระทั่งคุณแม่ก็เริ่มติดต่อพระอาจารย์ได้ละกลับมาจากธุดงค์ละผ่านแม่ชีท่านหนึ่งที่รู้จักกัน ก็นิมนต์เชิญมาดูที่บ้านหน่อยเจ้าค่ะว่าเป็นยังไง
อืม
ดูอีฉันเห็นอย่างนี้1 2 3 4พระอาจารย์ท่านก็มาเดินดูตามนั่นตามนี่นะฮะแล้วก็ประพรมน้ำมนต์ทำการเจิมเพื่อความเป็นสิริมงคล
อืม
และท่านก็บอกว่าที่ลูกโยมเห็นน่ะ เขามีนะ
เออ
เขาอยู่
เออ
แต่เขาไม่ได้มาไม่ดี เขาแค่อยากจะเอาไปอยู่ด้วย
โอ้โห
ฮะ
เดี๋ยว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 เออหลวงพ่อ หลวงพ่อครับ
นมัสการฮะทานโทษ
อย่างเงี้ยคือมาไม่ดี
<laughs> ทำไมมันคอนทราสต์กัน
เออ
<laughs> เอาไปอยู่ด้วยไม่ใช่นะ
คือ โยมเขาไม่ได้มาไม่ดีนะเขาแค่จะเอาไปอยู่ด้วย
ใช่
อันนั้นน่ะเรียกว่าไม่ดี
ครับผมพระคุณเจ้า
ครับ เออ
<laughs> คุณจริงก็เลยมีความรู้สึกขัดแย้งกันว่า
เฮ้ย
เอ้ยทำไมมาไม่ได้มาไม่ดีแต่ทำไมเอาอยากเอาเราไปอยู่ด้วยวะ
อืมอืม
ก็ไม่เข้าใจ
อืม
หลวงพ่อก็บอกว่าอ่ะถ้าไม่สบายใจเดี๋ยวก็ไปถือศีลแปดที่วัดกันละกัน
อืม
วัดก็อยู่ต่างจังหวัดเลย
อืม
เขาก็บอกว่าช่วงนั้นไปไม่ได้จริงๆเพราะมันใกล้จะสอบแล้วขอให้ผ่านพ้นช่วงสอบไปก่อนละกัน
ครับ
ค่อยว่ากัน ปรากฏว่าพอพระอาจารย์มาทักปุ๊บ เหมือนรู้ถึงตัวตนของเขาปั๊บ
อืม
ตอนนี้นะฮะ outdoor แล้วครับไม่ได้แค่อยู่ในสถานที่เท่านั้นตามออกไปที่โรงเรียนด้วย
เออ
ไปที่ไหนก็ตามไปรู้สึกว่ามีสายตาเดิมเนี่ยจ้องอยู่ห่างๆอยู่เรื่อยๆ
มันหนักขึ้นบ้างวะ
ติดตามใช่ครับเหมือนว่ารับรู้ถึงการมีอยู่ของฉันแล้วใช่ไหมต่อไปท่านได้โปรโมชั่นพิเศษ
อ่า อ่า
ตามประกบเลย
รู้เลยว่าทีเนี้ยแกไปไหนฉันไปด้วย
ใช่
อืม
แล้วมันก็หนักถึงขนาดที่ว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่อย่างที่บอกว่าความรู้สึกของเขาจะส่งมาเป็นความรู้สึกในแง่ลบหลายๆแบบคาดหวังอาลัยอาวรณ์
อืม
กดดัน
อืม
แล้วก็ให้ความรู้สึกเศร้าเสียใจอะไรบางอย่างพอหนักเข้าหนักเข้าหายใจไม่ออกหอบแฮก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 
อืม
เป็นลมเป็นลมในจังหวะที่เสี่ยงตายมากเพราะอยู่ริมถนนเซเข้าหารถแทดแทดแทด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เกือบตายถ้าไม่ได้เพื่อนคนนั้นน่ะคว้าแขนเอาไว้คุณจริงไปกับรถแล้ว
นี่คือเขาจะเอาแล้วนะ เออ
ใช่ครับพี่แจ๊ค
เซเขาหารถเลยเหรอ
เซหารถเลย ยืนอยู่ริมถนนเนี่ยนะฮะอยู่ๆเป็นลมหมดสติโดยที่ไม่มีอาการป่วยไข้อะไร
อืม
วูบ วูบใส่รถ
อืม
คุณจริงก็บอกไม่ได้ละตอนนั้นมันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือโกรธเขามาก
อืม
ทำไมต้องทำกับเราถึงขนาดนี้จะเอาอะไรทำไมไม่มาบอกดีๆทำไมไม่สื่อสารกับพระที่ท่านมาทำไมมาจะเอาเราอย่างนี้เลยนะ
อืม อืม อืม
ก็เลยอดทนแล้วก็ให้มันผ่านพ้นช่วงสอบไปก่อนจนกระทั่งถึงเวลา
ครับ
ทำการปิดเทอมปั๊บ
อืม
ตีตั๋วไปเลยที่จังหวัดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไป ถือศีลอยู่ที่วัดนั้น
อืม
ก็ทำการนั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาทำจน ครบกำหนดวาระเวลาพระอาจารย์ท่านก็บอกว่า
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาทำพิธี ตัดกรรมตัดอะไรที่มันรังควานเราให้บอกให้กล่าวเขานะว่าต่อแต่เนี้ยให้อยู่ที่วัดนี้ไม่ต้องไปตามอีก
อืม อืม อืม
อะไรที่มีอาจจะมีกรรมร่วมกันมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่าขออุทิศบุญกุศลที่ทำมาทั้งหมดกรวดน้ำให้แล้วเลิกแล้วต่อกันเท่านี้
ครับครับ
อ่ะให้โยมพูดด้วยปรากฏ โยมจุดธูปก่อนโยมจุดธูปจุดยังไงก็ไม่ติด
อืม
จุดแล้วจุดอีกจุดแล้วจุดอีกจนกระทั่ง ต้องเค้นอ่ะต้อง บังลมสารพัดเปลี่ยนไฟแช็ก
อืม อืม
จนจุดติดจนได้
อืม
แล้วกำลังจะปักธูปกำลังจะพูดเหมือนตัดอะไรอาวรณ์ทั้งหลายที่ตามมาพูดไม่ออก
หมายถึงว่ามัน
ตัวคุณจริงเองรู้สึกสะอึกสะอื้นอยู่ในใจไม่อยากพูดมันมีอารมณ์ต้านอยู่ข้างในว่า
เออ
ใจหนึ่งเขาอยากจะพูดให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยแล้วด่าทออยู่ในใจด้วยว่าอย่ามาตามฉันอีกนะอย่ามาทำอย่างนี้กับฉันเธอไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้
เออ เออ
แต่อีกใจหนึ่งก็อย่าเลยไม่อยากพูด
อืม
ไม่อยากให้พูด จนกระทั่งฝืนเอาจนได้คุณแม่ก็ประคองอยู่ข้างๆเอานะลูกทำนะลูกพูดนะลูก
เออเออ
จนกระทั่งกั้นใจฮึบปักปั๊บภาพนี่
เออ
flashback เข้ามาฟึบ เป็นภาพของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ตัวเล็กๆถือเสาน้ำเกลืออยู่
อุ้ยขนลุกว่ะ
มีเสาน้ำเกลือ
เออ
โยงอยู่ที่แขนแล้วก็ใส่ชุดของโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่ง
อืมอืม
เป็นความทรงจำที่ตีเข้ามาว่าเราคุ้นเคยและรู้จักคนนี้มากแต่เราลืมไปแล้วว่าเขาคือใคร
ครับ
เอ๊ะเป็นใครนะแต่ก็กั้นใจแล้วก็ตัดแล้วก็ร้องไห้เสียใจมากเหมือนเสียของรักไป
อืม อืม
นะฮะ พอ ปักเสร็จปั๊บจบพิธีเรียบร้อยกรวดน้ำเรียบร้อยกลับมาเป็นตัวเองเอ๊ะทำไมฉันรู้สึกแบบนั้นขนาดนั้นนะ
อืม อืม
แล้วทำไมภาพเด็กคนนั้นถึงเข้ามา
ครับ
ก็เสร็จจากตรงนั้นขณะที่กลับบ้านก็เลยถามคุณแม่ว่าเนี่ยหนูเห็นภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่งเป็นวัยอนุบาลเลย
อืม อ่า
เขาเป็นใครแม่หนูมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเขาหรือเปล่าหนูเคยมีเหตุอะไรให้ต้องเข้าโรงพยาบาลไหม
อ่า อ่า อ่า
อ๋อใช่ลูก
อืม
แม่นึกอยู่นานเลย ก็นึกออกว่าตอนสมัยวัยอนุบาลก่อนจะขึ้นประถมหนึ่งคุณจริงป่วยหนัก
อืม อืม
ป่วยขนาดที่ต้องไปอาศัยในโรงพยาบาลเลยครับคือแอดมิดระยะยาวไปกินนอนหลับตื่นกันอยู่ที่นั่นนะครับแล้ว
อืม
ก็มีเด็กวัยไล่เลี่ยกัน
อืม
เป็นเพื่อนเตียงข้างๆที่แบบวัยกำลังซนเลยกำลังเป็นผู้ชายนะครับแล้วเวลาเขาไปไหนเขาก็จะเล่นด้วยกัน
ครับ อืม
ดึกๆเขานอนไม่หลับเขาจะมาเกาะเตียงแล้วก็คุยงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเบาๆอะไรเงี้ยแล้วก็จนง่วงแล้วก็หลับไปมานั่งฟังนิทานด้วยกัน
อืมอืมอืม ครับ
ไปไหนก็วิ่งเล่นด้วยกันตัวแทบจะติดกันกินกินนอนกันอยู่ในนั้นแล้วเวลาเขาวิ่งครับเขาจะถือเสาน้ำเกลือ
เออ เออ
แล้วก็วิ่งไปด้วยแก้ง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 วิ่งเล่นอยู่ในโรงพยาบาล
เออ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 
อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยจนกระทั่งสนิทสนมกันแล้วก็มีคำพูดหนึ่งฮะที่สัญญากันว่า เราเป็นเพื่อนกันตลอดไปเลยเนาะ
อืม อืมอาจจะเป็นเพราะว่าคำพูดนี้เหรอ
ใช่ฮะ
ตลอดไปเลยนะ
ตลอดไปเลยฮะ
เออตลอดไปนี่หมายถึงว่า
แม้จะ
มันไม่มีที่สิ้นสุด
ใช่
อืม
ด้วยคำพูดของเด็กๆแต่
อืม
มันก็เป็นที่น่าเศร้าเพราะว่าถ้าเขามาในลักษณะแบบนี้แปลว่า เขาเสียชีวิต
อืมอืม
เด็กคนนี้ป่วยแล้วก็เสียชีวิตในโรงพยาบาลนั้น
อืม ครับ
โดยที่คุณจริงอ่ะหายแล้วก็ ออกมาก่อน
เออเออ ครับ
ทิ้งไว้เป็นเพียงคำพูดนี้ที่เขาโฟกัสอยู่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอาจจะได้เจอกันอีกก็เราเป็นเพื่อนกันตลอดไป
อืม อืม อืม
ปรากฏเด็กคนนี้ไม่รอด ก็มาในรูปแบบเนี้ยไม่รู้กรรมสัมพันธ์หรือว่าอะไรมันเวียนมาทบกันทำให้เขามาปรากฏในบ้านได้
อ่า
เป็นคำสัญญาที่เขาตามเขาเรียกว่าตามรอยกรรมนั้นมาอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ก็ เสียใจมากเลย
อืม
ที่ รู้สึกผิดที่ไปด่าเขาว่านี่จะเอาให้ตายเลยเหรอ
อืม
จริงๆเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่น่ารักมากแต่ด้วยจิตสุดท้ายเขาครับ
จิตสุดท้ายของเขาคือเขาจะยึดกับคำนี้เอาไว้ว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
ใช่แค่คำนี้คำเดียวมันทำให้เขาไม่สนเหตุผลไม่สนวิธีการไม่สนอะไรทั้งสิ้น
อืม ครับ อืม
แค่ทำให้เธอเปลี่ยนจากสถานะคนเป็นมาเป็นเหมือนฉันก็พอ
อืมอืม
ทีนี้พอห่างกันเราทำพิธีอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็
อืม
ไม่เจอเด็กผู้ชายคนนี้อีก
อืม
แต่มันก็ทำให้คุณจริงเนี่ยเลิกที่จะเข้าวัดปฏิบัติธรรมหนักๆละ เพราะว่ามันยิ่งเปิด เปิดแล้วก็ยิ่งเห็น
อืม
พอเห็นปุ๊บก็จะรู้สึกแย่อย่างเช่นมีครั้งหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาไปทัศนศึกษาที่คุกเก่า
อ่า
โอ้โหอยากร้องไห้ทรมานมาก
อืม
รู้สึกสิ้นหวังรู้สึกท้อแท้รู้สึกอยากตายในนั้นเลยเพราะว่าความรู้สึกทั้งหลายที่มันส่งมาเขารับได้หมดเลย
อืม
เขารู้สึกว่ายิ่งทำขัดเกลาจิตใจตัวเองให้ใสยิ่งรับพวกนี้ได้ง่ายเขารู้สึกว่ามันหนักเกินกว่าที่เขาจะรับได้
อืม อืม
เขายังไม่เก่งพอที่จะแยกแยะมัน
ครับ
นั้นเขาก็เลยถอยออกมา นานๆจะทำบุญทีนึงนานๆจะใส่บาตรทีนึง
อืม
ไม่ใช่ว่าละเลยพระพุทธศาสนาแต่รู้สึกว่าทำแต่พอประมาณให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในจุดที่พอดี
อืม
ตั้งแต่นั้นมาคุณจริงก็ยังเห็นมาตลอดนะครับและนี่คือเรื่องราวของคุณจริงครับ
อืม แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะว่า มันเป็นแค่เฉพาะบางคนนะที่เข้าวัดถือศีลปฏิบัติธรรมหนักๆเข้าแล้วจะทำให้เจอให้เห็นเรื่องพวกนี้บางคนเจอบางคนไม่เจอมันอยู่ที่เซนส์ของคนนั้นๆ
ฮะ อืม
เดี๋ยวคุณผู้ชมผู้ฟังฟังแล้วเสร็จแล้วบอกโอ้ฉันไม่เอาละฉันไม่เข้าวัดปฏิบัติธรรมละฉันกลัวจะเจอผีแบบนี้
ครับ
ไม่ได้นะคือมันก็ต้องแยกแยะก่อนผมว่าการที่เขาจะเจอหรือไม่เจอมันอยู่ที่คน
ครับ
มันอยู่ที่จังหวะมันอยู่ที่เวลา แล้วเรามองถึงว่าอ่ะเรื่องนี้มันเป็นอาจจะเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเรื่องของจิตที่มันผูกติดผูกพันกันอยู่
ใช่
มันก็เป็นได้แล้วมันมาในจังหวะที่ถูกที่ถูกเวลา
อืม
มาในจังหวะที่ตัวของ คุณคนนี้เขาเข้าวัดถือศีลทำบุญ
อืม
อุทิศส่วนกุศลเยอะๆเขาก็อาจจะมารับรู้ตรงนี้ก็ได้
ใช่ผมว่ามีส่วนตรงที่ว่าเมื่อใสและสว่างเขามีคำพูดผูกพันกันไว้เขาก็เลยลิงก์หากันได้
อืม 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 อืม
ตามแสงนั้นมาอะไรอย่างนี้
นะฮะนั่นคือเรื่องเพื่อนเก่าที่ข้างเตียง
ที่ข้างเตียง
มันก็พูดยากนะมันมีเส้นบางๆกั้นนิดเดียวเองระหว่างความรัก ความผูกพันคำสัญญาจากเพื่อนกับสิ่งที่เขาไม่สนใจวิธี
ใช่
ในการที่จะเอาเพื่อนคนนี้ไปอยู่กับเขาด้วย
อืม
เขาก็ต้องคิดถึงว่าเอาถ้าเพื่อนคนนี้ไปแล้วหัวอกของคุณพ่อคุณแม่เขาจะเป็นยังไงเขาอาจจะไม่ได้คิดตรงนั้น
ใช่ ไม่ได้คิด
นะฮะนั่นคือเรื่องนี้นะ
ครับ
โอ้ยเฮ้ยเป็นไงคุณผู้ชมผู้ฟังได้อารมณ์นะ
ได้อยู่นะ
มันอยู่
อ่า
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus